สวัสดีค่ะ สุขุสุคนมาเจอกับพี่กุ้งผู้เก่าจ้า สาวผู้ไทยผู้เก่าเมียฝรั่ง Uk กุ้งเต้นผู้เก่าเด้อค่ะ มื้อนี้พี่กุ้ง มาแคมปิ้งค่ะ แล้วก็สิมาเฮ็ด แต่งหน้า มา holiday แคมปิ้งเฮาบ่ต้องแต่งหยังหลายเนาะค่ะ ทุกคนเห็นเด้อค่ะว่าหน้าพี่กุ้งบ่มีหยังเลยค่ะ ตอนนี้นั่น พี่กุ้งกะสิทา eye cream ซะก่อนเด้อพี่กุ้งมีแม่ลาอยู่ข้างล่างเด้อค่ะเด้อ Eye cream on done ค่ะ ทุกคนพี่กุ้งสิใส่วิตามิน E oil ค่ะ โอเคค่ะ finish หลังจากนั้นพี่กุ้งคือสิใส่ sun cream เด้อค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ sun cream พี่กุ้งสิใส่มื้อนี้เขย่าเขย่าเนาะค่ะเนาะ นี่คือยามมื้อเช้าเด้อค่ะ ทุกคนเห็นบ่ค่ะ รู้สึกว่าหน้าพี่กุ้งใสขึ้นบ่โอเค sun cream done There. And now I can put powder on. Y S L same, but I know nobody do. Done แค่นี้ค่ะบ่ต้องใส่หลายใส่น้อยๆเพราะว่าเราบ่ต้องแต่งหยังหลายเนาะ หลังจากนั้นพี่กุ้งกะสิเขียนคิ้ว After this I gonna put my eyebrow on brow from Maybelline. There. Done แค่นี้ค่ะบ่หลาย หลังจากนั้นพี่กุ้งกะสิทาลิป After that พี่ uh, I can put lips balm on first. I got my lips very dry. After this I can curl my eyes. That's it. ดัดขนตาเรียบร้อยค่ะ พี่กุ้งจะใส่มาคาร่า on เด้อค่ะ ถูกแต่ว่าดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จากนี้กะพี่กุ้งกะสิทานี่เลยค่ะ Eyelid pen แด Eyelid done ค่ะ พี่กุ้งจะใส่ Dior ด้วยค่ะ ตัวนี้เลยจ้า นี่เลย ก็แปรงแปรงหัวแบบนี้เลยค่ะ ไปละแค่นี้ค่ะ It's done. วะ <laughs> เสร็จแล้วกะ Chanel Highlighting ด้วยค่ะ สี gold. This is gold because I'm go in the sun. I want my face is gold. Put on my nose well. Put on my bone cheek. This one, look, and here and here. That is it, done. That is Chanel. After that, I can put lip on. That one cheek, that name. เสร็จแล้วค่ะ Done everyone. That's it. It's all done. Thank you very much for watching. See you next time everyone. ขอบคุณค่ะทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปนะคะ See you next time. Bye bye everyone. ขอบคุณค่ะ.